สวัสดีครับ ใน อี พี ที่ หนึ่ง นี้เราจะพูดถึงการจ่ายเงินปันผลข้อที่ หนึ่ง คือ Building Bonus Building Bonus เป็นแผนการจ่ายเงินปันผลที่เกิดจากการแนะนำบุคคลอื่นเข้ามาเป็น Pacer มี สาม ระดับ Junior Pacer Senior Pacer Executive Pacer ซึ่ง หนึ่ง เอ็ม พี ในการคำนวณเงินปันผลเท่ากับ สี่จุดสามห้า บาท ยกตัวอย่างในการรับเงินปันผล คุณเป็น เจ พี คุณได้แนะนำเพื่อนใหม่คนที่ หนึ่ง เมื่อเพื่อนคุณสะสมคะแนนครบที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี เขาจะเป็น เจ พี คุณจะได้รับเงินปันผลที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก เอ็ม พี คือ สี่สิบแปด เอ็ม พี หรือเท่ากับ สองร้อยแปดจุดแปด บาท คุณแนะนำเพื่อนใหม่คนที่ สอง เมื่อเพื่อนคุณสะสมคะแนนครบที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี เขาจะเป็น เจ พี คุณจะได้รับเงินปันผลที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก เอ็ม พี คือ หกสิบ เอ็ม พี หรือเท่ากับ สองร้อยหกสิบเอ็ด บาท คุณแนะนำเพื่อนใหม่คนที่ สาม เมื่อเพื่อนคุณสะสมคะแนนครบที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี เขาจะเป็น เจ พี คุณจะได้รับเงินปันผลที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จาก เอ็ม พี คือ เจ็ดสิบสอง เอ็ม พี หรือเท่ากับ สามร้อยสิบสามจุดสอง บาท และตั้งแต่คนที่ สาม เป็นต้นไป คุณจะได้รับค่าแนะนำที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนใหม่ทั้ง สาม คนที่คุณแนะนำมาจะเรียกว่าเจนที่ หนึ่ง คุณจะได้รับเงินปันผลเท่ากับ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม บาท และเงินปันผลจะมากขึ้น หากคุณแนะนำเพื่อนใหม่ได้มากกว่านี้ หากคุณแนะนำเพื่อนใหม่ได้ครบ ห้า คน คุณจะเลื่อนระดับเป็น เอส พี และหลังจากนี้คุณจะได้รับเงินปันผลเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็ม พี เมื่อเพื่อนคุณและทีมของเพื่อนคุณช่วยกันแนะนำ เจ พี ใหม่เข้ามา ซึ่งจะถูกเรียกว่าเจนที่ สอง การรับเงินปันผลในเจนที่ สอง นี้จะได้รับลงต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพบใครที่ทำคุณสมบัติ เอส พี เท่ากับคุณ คุณจะหยุดรับเงินปันผลทันทีจาก เอส พี ทีมนั้น เงินปันผลที่คุณจะได้รับเท่ากับ แปดร้อยหกสิบเอ็ดจุดสาม บาท และหยุดรับเงินปันผลจากทีมที่เป็น เอส พี ทันที หาก เอส พี ทีมนี้แนะนำ เจ พี ใหม่เข้ามา คุณจะไม่ได้รับเงินปันผลจาก เจ พี ใหม่คนนี้ หากคุณต้องการรับเงินปันผลจาก เอส พี ทีมนี้ ให้คุณลงไปช่วยให้เพื่อนคุณหรือทีมคุณเลื่อนเป็น เอส พี เพิ่มให้ครบอีก สอง ทีม คุณจะเลื่อนระดับเป็น อี พี และจะมีสิทธิ์ในการรับเงินปันผลเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกๆ เจ พี ใหม่ที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ เมื่อทีมงานของ เอส พี ทีมเดิมที่ตำแหน่งชนกันกับคุณ มีการแนะนำเพื่อนใหม่เกิดขึ้นหลังจากคุณเป็น อี พี แล้ว คุณจะได้รับเงินปันผลจาก เจ พี ใหม่ที่เกิดขึ้นนี้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็ม พี เงินปันผลที่คุณจะได้รับเท่ากับ หกร้อยห้าสิบสองจุดห้า บาท ซึ่งจะเรียกว่าเจนที่ สาม หาก เอส พี ทีมนี้สามารถเลื่อนระดับเป็น อี พี เช่นเดียวกับคุณ
คุณจะหยุดรับเงินปันผล
จาก อี พี ทีมนี้ทันที ซึ่งเงินปันผลข้อ Building Bonus นี้เป็นเงินปันผลจากยอดการซื้อครั้งแรกครั้งเดียวของ เจ พี ใหม่เท่านั้น
จบ อี พี ที่ หนึ่ง ข้อ Building Bonus แล้วนะครับ แล้วพบกันได้ใหม่ใน อี พี ถัดไป ข้อ Sharing Bonus ครับ สวัสดีครับ